ไหว้กันอีกครั้งนะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเป็นพนักงานทำความสะอาดแบบสมจริง เนื่องจากใน หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ไปฝึกเป็นโจรแบบขั้นพื้นฐานมาแล้วนะเพราะฉะนั้นผมอยากกลับตัวกลับใจเป็นคนดีสักครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นผมเลยทำอาชีพสุจริตแทนโดยการทำความสะอาดยังไงล่ะโอเคเรามาดูที่ทำงานของผมกันเลยดีกว่านะ กูถามจริง โอเคโอเคการเริ่มต้นอาจจะอาจจะแย่นิดนึง แต่ก็เก็บกวาดนิดหน่อยก็อาจจะดูดี ฮ่าฮ่าบ้านข้างในเราอาจจะสวยก็ได้นะใครจะไปรู้ล่ะ ก็ ไม่ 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 ไม่น่าเป็นคนดีเลยไปเป็นโจรเหมือนเดิมดีกว่ากูอันนี้น่าจะเป็นขยะขยะแล้วก็ขยะขยะอ่าเช็คอ่าโอ้โห โอเคเราช่างมันดีกว่าเรารับงานเลยดีกว่า หาเงินซ่อมบ้านนะผมขอเรียกคุณว่าคุณยูแล้วกันนะโอเคเรามาถึงที่หมายแล้วนะนี่คือบ้านของคุณยูสินะซึ่งไม้ม็อบเอ่อเราอุปกรณ์ของเราก็มีไม้ม็อบหนึ่งอันกับมือของเราโอเค คุณยูครับคุณยูอยู่บ้านไหมคงไม่อยู่หรอกมั้งเปิดประตูก็ โอเคครับคุณยูผมมาผิดหลังครับอันนี้น่าจะเป็นบ้านของคนอื่นนะไม่ใช่บ้านคุณยูหรอกมั้งนี่อ่ะ ทำอาชีพสุจริตมันยากจริงเลยอุ้ยหายสวยเนี่ยน่าขโมยจังเลยไม่ไม่ไม่เราเป็นพนักงานทำความสะอาด เออผมถามจริง นี่บ้านหรือหลุมศพ ผมถามจริงนี่มันบ้านใช่ไหมนี่คือบ้านห้องยังไม่เท่าไหร่ฮะผมอยากเห็นห้องน้ำว่ะ น่าจะเป็นตรงนี้ โอเคครับปิดดีกว่า โอเคโอเคเริ่มเริ่มทำความสะอาดเก็บกวาดกันเดียว งานรีบงานรีบดีนะที่เราแบบ ถนัดเรื่องการเก็บของนะเนื่องจากขโมยเก่ง skill นี้ก็พอได้ใช้กันบ้างอะนะอันนี้อะไรอ่ะเขาต้องการให้เราซื้อของให้อย่างนั้นเหรอคืออะไรอ่ะต้องการอะไรอ่ะฮีเตอร์เหรอเครื่องทำความร้อนปะนี่ไงอ๋อตัวละสี่สิบสี่เหรียญกับห้าสิบเหรียญเอ่องบของเรามีอยู่ สามหมื่น เหรียญแต่คุณลูกค้าเป็นคุณลูกค้าคนแรกนะเราจะเปย์คุณด้วยสี่สี่เหรียญอ่า โอเคเราจะติดตั้งให้คุณเลยนะเอากับไขน็อตให้ด้วยละมามา โอ้ยเสียงกระจี้หูจังเลย เฮ้ยขนลุก เออรู้สึกดีโอเคฮีเตอร์ของคุณเสร็จแล้วนะโอเคเราเริ่มทำความสะอาดกันเลยดีกว่าขั้นแรกก็เปิดให้อากาศมันถ่ายเท เนื่องจากห้องน่าจะเน่าน่าดูเลยเหมือนไม่ได้เก็บกวาดมาสองสามปีได้มั้งเนี่ย ไม่น่าเป็นคนดีเลย ห้องน้ำไม่ต้องเปิดฮะปล่อยไว้งั้นแหละในลิ้นชักมีอะไรป่ะ ไม่มีว่ะแย่จัง เฮ้ย ใครเขาสอนให้วางเทียนแบบนี้เนี่ยคุณลูกค้านี่นี่ผมทำให้ อ่าเออกระป๋องกินแล้วไม่ทิ้งอ่ะ อ่ะอ่ะค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะเอ๊ะ คุณยูคุณส่องกระจก กูเป็นแวมไพร์เหรอเนี่ย ผมไม่เห็นเงาตัวเองโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บกวาดกันเลย ไม้ม็อบ นี่มันเส้นสปาเกตตี้ป่ะเนี่ย แบบยังไม่ได้ต้มอ่ะ มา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  บ้านของคุณจะต้องสะอาดนะคุณลูกค้าโอ้พรมเช็ดตีนของคุณนี่ก็เน่าน่าดูพอสมควรเลยเนี่ยโอ้ยคราบอะไรวะเนี่ย บ้านคุณเกิดสงครามกันในบ้านเหรอ โอ้ดูคราบเลือดพวกนี้สิ นี่บ้านฆาตกรปะเนี่ยอันเนี้ยผมว่านะถ้ามันไม่ใช่อ้วกมันก็เป็นสำหรับคุณลูกค้าของเราคนแรกของวันนี้นะ คราบสกปรกจะหายไป คราบสกปรกจะหายไปตีนผมสะอาดนะไม่ต้องห่วงอ่า ดีเหมือนใหม่เลยห้องนี้ โอเคเราจัดโต๊ะให้เขาหน่อยแล้วกัน มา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  ถ้าเกิดไม่คุ้มค่าแรงเนี่ยผมจะทำให้เน่ากว่าเดิมอีกคอยดูเปิดดูสิไม่มีขยะ ไม่มีขยะโอเคในตู้ก็ยังโอเคอยู่ ห้องต่อไปกันเลย ห้องนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยปิดหน้าต่างให้เขาเคลียร์อีกหนึ่งห้องปิด ปิดให้หมด อ่าประตูอย่าเพิ่งปิดนะเพราะเรากำลังจะเจอศึกใหญ่ในห้องนี้โอเคทุกคนกั้นหายใจพร้อมกันหนึ่งสองสาม ผมจะอ้วกโอเควะสปิริตนักทำความสะอาด แห่งสองพันยี่สิบสอง let's go ถูถู ถูให้เอี่ยมถูให้เอี่ยมกริ้ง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 จัดจัดโต๊ะจัดโต๊ะเปิดทำไม จัดโต๊ะจัดโต๊ะอ่ะ ประมาณนี้โอเคคุณลูกค้าห้องน้ำคุณสะอาดแล้วนะปิดประตูให้ล็อกบ้านด้วยนะคุณยูเจอกันใหม่นะไม่ต้องจ้างผมอีกนะถ้าค่าแรงไม่คุ้มนะบ๊ายบายจ้า เอาไว้เจอกันใหม่นะคุณยูอ่าเป็นงานที่เหนื่อยพอสมควรเลยนะทุกคนว่างั้นไหมการเป็นคนทำอาชีพสายขาวเนี่ยมันรับเงินที่แบบอาชีพสุจริตเนี่ยมันรู้สึก ห่วยแตกเป็นบ้าเลยไปเป็นโจรเหมือนเดิมดีกว่าเยอะเลยเงินดีด้วยล่ะ รับงานเพิ่มอีกสักงานแล้วก็นอนพักยาวๆแล้วกันเนาะห้องน้ำกูเน่ามากเลยมาดูงานสิอุ้ยมีสองงานเนี่ยเออเราจะเลือกเป็นของคุณเอ่อ ซี เอส แล้วกันนะผมจะเรียกคุณว่าคุณคุณ ซี โอเคผมรับงานของคุณคุณ ซี อ๋อนี่บ้านของคุณ ซี อุ้ยดูสวยกว่าบ้านของคุณยูอีกนะเนี่ย เป็นนามสมมุตินะทุกคนจะคิดมากอุ้ยรถก็สวยนะเนี่ยคุณซี ผมสามารถ เอ๊ะ ฮ่าฮ่า คุณซีคันที่ผมขอเป็นแทนค่าจ้างได้ไหม ไปกันเลยกลับบ้านกันไหนขอดูในบ้านหน่อยสิ อุ้ยก็สะอาดเอาเรื่องนี่ แล้วจ้างเราทำไม ผมเปิดผิดห้องเฮ้ยคุณซีบ้านคุณโอเคเลยเนี่ยโอ้ มีตังค์ปะวะปกติในตู้ต้องมีสิบห้าเหรียญดิ ไม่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 เป็นคนทำงานสุจริตมันยากจริงๆเลยเนาะ มามา เขาจ้างมาโอ้โหโหอะไรวันนี้อ่ะบ้านกับโรงรถคุณคนละเรื่องกันเลยเนี่ยเราจะทำงานแบบว่องไว จักรยานเหรอจักรยานส่วนมากเขาจอดกันตรงไหนมันจะเขากองกันอย่างนี้เหรอวะ เก็บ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  เก็บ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 ความไวขยะนี่มันอะไรกันเก็บทิ้งเก็บทิ้งไอ้พวกเนี้ย ใช้ได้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 โอเค ทิ้งทิ้งทิ้งให้หมดอ่าทิ้ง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  โอ้ยผมจะบ้าตายขยะบ้านนี้มันอะไรกันเนี่ยแล้วจักรยานเนี่ยทำไมเขาจอดกันแบบนี้นะ อ่าฮ่า น่าจะสำเร็จไปได้นิดนึงแล้วหรือเปล่านะอันนี้อะไร อ๋อ ให้ผมเอารถเข้ามาจอดให้ด้วยเหรอ จ้างคุ้มนะเนี่ยอัปเกรดอัปเกรดไม้ม็อบคุณภาพ สีโคตรแสบตาเลยอุ้ยแต่งานไว ดีคุ้มค่าโคตรคุ้มเลยคุ้มค่าสุดๆว้าว ไม้นี่มันอะไรกัน แค่แป๊บเดียว ห้องนี้ก็สะอาดไปปลิดทิ้งเลยวู้มันเหลืออะไรอีกวะ มันบอกมันจะสกปรกอยู่อะหน้าต่างเหรอเนี่ยนะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเราต้องเริ่มจากตรงนี้ดิ มัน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 ใช้ยากปะ โอ้โอ้โอ้ ทุกคนใช้โคตรยากเลย มาแล้วครับมาแล้วครับป๊อปปี้คันนี้แตกแล้ว เขาพร้อมทั้งสกอร์เขาดิฟอ่ะอ่ะ มันยังไม่เสร็จเลย เอา ลูกค้าหักเงินกูแน่เลย มาผมจอดรถให้ โอเค อ่ะผมปิดให้ด้วย รถสมัยนี้มันทะลุกำแพงได้ด้วยเหรอวะขอบคุณที่จ้างครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกเหรียญผมจะไม่มาอีกแล้วคุณจ่ายค่าจ้างผมไม่คุ้ม เหนื่อยอีกวันเหนื่อยสักงานจะเป็นไรไป กำลังเคลิ้มเลย อีกสักหลังเป็นคนดีก็สบายสนุกดีนะเนี่ยคุณเจคุณเจผมรับงานคุณโดยไม่ลังเลอ่าบ้านของคุณเจเราต้องเข้าโอ้ รอบนอกก็ดูสะอาดดีนะบ้านของคุณก็ดูสวยดีนี่แล้วคุณจ้างผมทำไมกันนะ ห้องของคุณก็สะอาดนี่ ก็ ไม่ได้แย่นี่นะ ก็สะอาดนี่หว่า เนี่ยสะอาดหมดเลย เนี่ย ไอ้ตรงนี้มันควรมีอะไรตั้งอยู่วะ มันคืออะไรนะ ซิงค์เหรอ ซิงค์ล้างหน้าอะไรอย่างงี้ป่ะ อ๋อนี่ไง อ่าคุณต้องการอะไรอีกนะ คุณต้องการที่แขวน มันคือที่แขวนใช่ไหม แต่คงไม่ได้ติดตรงนี้หรอกมั้งน่าจะติดห้องอื่นนะใช่ไหม ห้องนี้แหละฮะติดห้องนี้แหละไขน็อตซะหน่อย เฮ้ยรู้สึกดีจริงๆเลยหมุนน็อตซะหน่อยมันง่ายกว่าสะเดาะกุญแจประตูบ้านคนอื่นอีกเนี่ยงานวันนี้ก็เพลินดีนะ โอเค แล้วก็ห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องนี้ไม่มีอะไร จ้างกูมาติดซิงค์ล้างจานกับที่ห้อยผ้าเช็ดตัวผมเป็นพนักงานทำความสะอาดนะไม่ใช่ช่างประปาไอ้เปรต คุณเห็นผมเป็นอะไรกันเนี่ยคุณเห็นผมเป็น คนรับใช้หรือไงวะเนี่ยผมเป็นพนักงานทำความสะอาดผมไม่ใช่คนติดตั้งอุปกรณ์เครื่องทำความร้อนกับติดซิงค์ อ่าล้างหน้า ถึงกูจะบ่นไปกูก็ทำอยู่ดีวะ อ๋อผมลืมไขน็อตให้โทษที ขอโทษด้วยโทษทีคุณลูกค้าผมลืมนะ หมุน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  หมุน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 ต่อสายยาง หมุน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  จึ๊บ ต่อสายยาง หมุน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  ล็อก อ่า เป็นเกมบั๊กที่ดีดิ โธ่ ซิงล้างหน้ายิ้มได้ด้วยนะแก นวัตกรรมเลยเนี่ย ไปดีกว่า งานของผมก็น่าจะหมดแล้วสินะ ใช่ไหม ผมจะรู้ว่างานของผมหมดหรือยังอ่ะหมดแล้วนะ โอเคครับผมคุณเจ เอาเจอกันใหม่นะครับคุณเจขอบคุณที่ใช้บริการนะวันหลังไม่ต้องนะครับผมผมเป็นพนักงานทำความสะอาดโอเคครับเป็นไงกันบ้างกับการเป็นพนักงานทำความสะอาดหนึ่งวันนะหวังว่าทุกคนคงจะสนุกแล้วก็ชื่นชอบผลงานของผมและการพูดคุยของผมกับทางลูกค้าเอาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดข่าวสารว่าคลิปของเราอัพลงช่องแล้วคุณจะได้เห็นคลิปของเราเป็นคนแรกเลยเพราะต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะ See you have a good time บ๊ายบายจ้าไปเป็นโจรเหมือนเดิมดีกว่าครับผมง่ายกว่าเยอะเลย Come on let's go.